สวัสดีกันด้วยจริงผมนะกับเกมDemon Something นะครับสักอย่างแหละนะครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้กันนะครับ ซึ่งก็ไป ไอ้เพื่อนที่ร้านเน็ตแม่งก็บอกเอ้ยลองไปเล่นดูแม่งติดเรท18บวกแบบโดจินไม่ใช่ <laughs> นะติดเรท18บวกนี่ใช้ได้กันหลายๆอย่างนะครับนั่งพักก่อนนั่งพักไปก่อนนะครับ ได้ใช้ได้สำหรับหลายๆอย่างนะครับ18บวกนี่ก็เลือดสาดไงแบบติดเรทโดจินอย่างนี้นะครับ ก็มันก็ไม่ได้ใช้ได้แค่เลือดสาดหรือ เห็น something นั่นแหละอย่างเห็นเรื่องใต้เข็มขัดอ่ะเห็นเรื่องใต้เข็มขัดหรือจะเป็นพวกไอ้นี่ก็เกี่ยวข้องแบบ ศพรุนแรงแบบคือใช้อาวุธรุนแรง แบบน่ากลัวนะครับอย่างนี้ก็ประมาณนั้นแหละนะครับ แต่ไอ้พวกน่ากลัวนี่ไม่เกี่ยวกับหนังผีนะเว้ยช่องแอร์ไม่เกี่ยวเลยนะฮะ ก็วันนี้เราอยู่กันนะกับเกมอ่ะกูบอกไว้นี่หว่า เกม Demon Something นะ Demon สักอย่างเดี๋ยวก็ไปอ่านข้างบนได้เลยข้างบนก็อ่านมันได้นะครับ ข้างบนเลยนะครับไปอ่านกันได้เนาะมันก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะพร้อมกับชื่อคลิปอย่าง ถี่ถ้วนนะครับ ก็เกมนี้ครับไปดูปุ่มการบังคับมาก็โง่อยู่ตั้งนานนะครับกับปุ่มบังคับมันก็โอเคไปดูมาเรียบร้อยแล้ว ก็ได้มาแล้วนะครับ ซึ่ง เล่นไม่เป็น <laughs> เล่นไม่เป็นเว้ย อย่างแรกก็ มีอะไรไม่รู้อยู่ข้างใต้นะครับก็ อ้าว อ๋อ โอเคกด Z เก็บนะครับ ก็ยังมีประตูเปิดกด X วิ่งนั่นเองนะครับ อะไร เอ้ยเอาต้องหมอบใช่ไหม อย่าตามมาไปชิวๆวิ่งวิ่ง เฮ้ยเดี๋ยว อะไรนะครับ ไม่รู้อะแต่ใจบอกค่าทำยังไงก็ได้อย่าให้มันเห็นนะรู้สึกนะ อันนี้แค่รู้สึกแค่รู้สึกจากจิตเบื้องล่างของ ใจครับใจ โอเคอ้าวกดวิ่ง <laughs> วิ่งดิ แม่งบั๊กอะไรกันอีกแล้ว มัน คืออ๋อผมกดผิดปุ่มขอโทษ ใช้ไงครับ ใช้กุญแจกด Z ไม่ใช่ X C A A นี่ปิดรูปภาพทำไม กดอะไรวะ space bar return อะไรวะ นี่คือ return อ๋อกุญแจโอเค แล้วก็อะไรไม่รู้แต่อ๋อนะครับกด space bar ค้างแล้วกดแล้วมันจะมีกรอบขึ้นมาครับอยู่ตรงคำว่า return แล้วก็ สามารถกดลูกศรเลือกได้นะครับโอเคเข้าประตู เข้าไงอ่ะ <laughs> นี่เข้าประตูเข้าไงวะ space bar ไม่ใช่S อะไร S S S คงไม่ใช่ครับ กดลูกศรลงก็เป็นนั่งอันนี้คานขึ้นขึ้นโอเค วิ่งเฮ้ยตัวอะไรตัวอะไร เข่า เส้นผ่าศูนย์กลาง <laughs> เส้นผ่าศูนย์กลางอะไรวะเนี่ย ไม่รู้สินะเดี๋ยววิ่งอ่ะ ผมไม่รู้มันจะมีอะไรอ่ะ คือคุณลองโหลดกันมาเล่นเองได้ลูกแก้วสิ่งวิญญาณซัมติง สักอย่าง ไม่รู้คืออะไรผมวิ่งก่อนผมวิ่งผ่านก่อนอ้าวไม่ไปอยู่นู่นแล้วควายงอกไปละบาย ให้ใช้กับไอ้นี่ใช่ไหมโอเค ใช่หรือไม่ อ่ะมีประตูปรากฏโอเค เข้าไปเข้าคาซีด ซึ่งมันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะอย่าลงเลย เอ้ยจะ เอ้ย กูต้องทำไงเนี่ย มันจะขึ้นมาใช่ไหมทำอ้าว ทำไมทำกันอย่างนี้อ่ะ ทำไมทำกันอย่างนี้อ่ะแล้วกดอะไร return เนี่ยอ้าวโอ้ยส่งมันนี่กระติก กระตุกกระตุก อ้าวเอ้ยกระตุก อย่าตกใจมึง แต่แม่งก็ติดเลทจริงๆอะไร มันเป็นปลากด เอาเลือดสาดเต็มจอแล้วก็ <laughs> แล้วมันกดอะไรเนี่ย อ้าว อ๋อกด R ครับกด R นี่จะเป็น รีป่ะไม่รู้สินะน่าจะย่อจากรีอยู่แล้วแหละอ่ะ ไอ้กูทำไงครับวิ่งไปเลยไหมวิ่งสุดชีวิต ผม วิ่งอ่ะ เอากดวิ่งแล้วโดนรับกด R แม่งง่าย กูดูคัตซีนกี่รอบแล้วจะวิ่งไปสู่ฝัน จะไปทำตามฝันแล้วเนี่ย อ่ะ เร็วๆจะไปทำตามฝัน เอ้ย อ้าวผมกดวิ่งแล้วมันไอ้นี่เลยอะ กดวิ่งแล้วมันขึ้นมาลัดเลยอะคือมันขึ้นมาลัดเลยพอกดวิ่งอะแต่ว่าห้ามกดวิ่งสินะ ห้ามวิ่งห้ามวิ่งเลยยายกูทำไงเดี๋ยวแม่งก็มีโฉกล่างโฉกบนนี่ โฉกล่างน่าจะพอหลบได้เว้ยไอ้โฉกบนนี่กูไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหน นะกดผิด อ่ะ หนอนซัมติงนะครับหนอนอะไรไม่รู้ครับ ก็โอเค ปึ๊บ เฮ้ยนั่นไงกดหมอไม่ทัน กดหมอไม่ทัน นะครับก็เอาเป็นว่าผมขอจบก่อนขอจบคลิปก่อนเดี๋ยวเอ้ยตกใจ ผมขอจบคลิปก่อนแล้วกันคือกูโง่กระทันหันนะฮะ คลิปนี้มีคำหยาบออกไปยังไงก็ขออภัยด้วยนะมันก็หยาบตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปแล้วแหละนะ ก็เด็กสาวผู้น่ารักเนี่ยดูดิ ภาพอย่างน่ารักอ่ะ แต่แบบมาตายอัน <laughs> ยังไงก็ไม่รู้ก็เอาเป็นว่าขอจบคลิปก่อนนะครับมันกดหยุดถ่ายกดปุ่มอะไรผมยังไม่รู้เลย กด สิ